อาจารย์ให้พวกเราเก็บข้อมูลครับพวกเราจะไปจังหวัดไหนดีครับ
ประจวบไหม
กลุ่มอื่นเขาไปที่ไหนกันบ้างอะคะ
ประจวบไหมมีใครมาได้
เป็นไงบ้างคะประจวบ
หนูว่าประจวบมันไกลมันไกลไปอะค่ะใช่ค่ะส่วนมากจะอยู่โซนโซนลาดลีนครปฐมอะค่ะ
อ่ะงั้นผมว่าเราเราเราไปโซนนั้นที่เพื่อนๆเนี่ยไปกันได้สะดวกดีกว่าเอาเป็นโซน
จะมีราชบุรีสมุทรสงครามใช่แถวนั้น
ไปกับปากทอด
ปากทอดมี
มาเที่ยวสมุทรสงครามปะล่ะ
อ่ะของพี่แล้วที่สมุทรสงครามมีกลุ่มอะไรที่แบบน่าสนใจมากครับพี่สมหญิง
สดปชยายแพงอ่ะ
Three days later.
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลยายแพง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลยายแพง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม การประกอบอาชีพเกษตรกรในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสมในแปลงเดียวกัน มีการปลูกพืชสองชนิดขึ้นไป คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีการปลูกพืชชนิดเดียว คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่การเกษตร จากพื้นที่การเกษตรทั้งหมด สองพันเก้าสิบสอง ไร่ พืชที่ปลูกมากในพื้นที่ มะพร้าว กล้วย ลิ้นจี่ และส้มโอ สำหรับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลยายแพง ตั้งขึ้นเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ตำบลยายแพง มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการดินและปุ๋ย โดยการนำเทคโนโลยีการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินมาถ่ายทอดให้แก่เกษตรกร ภายใต้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน อาทิ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมี การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีของเกษตรกรจากเดิม และจะนำไปสู่การลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ของเกษตรกร สำหรับผลิตภัณฑ์หลักของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลยายแพงนั้น คือการผลิตปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน แหล่งความรู้ของกลุ่มที่สำคัญ จะมาจากประสบการณ์และการเรียนรู้ของสมาชิกภายในกลุ่ม อีกทั้งการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เข้ามาสนับสนุน การจัดการองค์ความรู้ของกลุ่ม เกิดจากกลุ่มที่มีการประชุมอบรม ถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกและผู้ที่สนใจ เกิดจากการจดบันทึกของกลุ่ม เช่น การจดบันทึกทักษะการผสมปุ๋ย การวิเคราะห์คุณภาพดิน การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง การสอนทำบัญชี การจัดทำฐานเรียนรู้ เป็นต้น การบริหารจัดการกลุ่ม ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลยายแพง มีรูปแบบการดำเนินการและการบริหารงานบุคคล โดยมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน ตามความสามารถและความถนัด เป็นทีมงานย่อย มีคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งของสมาชิก ทำหน้าที่ออกระเบียบข้อบังคับ และวางระบบงาน ตรวจสอบการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในกลุ่ม ด้านการตลาดและการจำหน่าย กลุ่มจัดจำหน่ายให้กับสมาชิกเกษตรกรภายในกลุ่ม รวมถึงเกษตรกรในชุมชนเท่านั้น หลังจากที่ทางกลุ่มพบกับปัญหาในด้านปัจจัยการผลิตและกำลังการผลิต ทางกลุ่มจึงวางแผนที่จะแก้ไขปัญหานี้ไว้ในแผนการดำเนินงานของกลุ่ม ปัจจัยแห่งความสำเร็จของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลยายแพง สมาชิกมีความใส่ใจในคุณภาพและปฏิบัติตามมาตรฐานในคุณภาพโดยเคร่งครัด สมาชิกมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การบริหารงานด้านการเงินมีประสิทธิภาพ สามารถตรวจสอบได้ สมาชิกมีความพึงพอใจและมีส่วนร่วมในกิจกรรมของกลุ่ม สมาชิกกลุ่มมีความพยายามที่ต้องการพัฒนาอาชีพในชุมชนของตนเอง และที่สำคัญคือความสามัคคีที่จะทำให้กิจการกลุ่มประสบความสำเร็จ